The year is nineteen ninety-one. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องหนึ่งในใต้หล้านะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ สี่สิบ ในบทที่ สิบหก นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วมู่เฉินของเราก็กำลังออกเดินทางไปจักรวรรดิเหนือนะไปร่วมประชุมนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อเลยเลยนะครับ บทที่ สิบหก เคลื่อนพล จักรวรรดิเหนือกว้างใหญ่ไพศาล เกือบแปดส่วนของดินแดนถูกแบ่งออกโดยสำนักม่านเมคาม่วง <laughs> ม่านเดียวสำนักเมคาม่วงภูเขาเล่ยยิงและคฤหาสน์อินทรีทองเหลือเพียงภูมิภาคทางเหนือถือดินแดนครองอีกสองส่วนที่เหลือ แน่นอนว่าสาเหตุที่ภูมิภาคทางเหนือนั้นเป็นต้นตอของอิสระได้นั้นมาจากเพราะอยู่ห่างไกลและทรัพยากรก็ถือได้ว่าดาษดื่นดังนั้นผู้นำทั้งสามเลยไม่ได้ทิ้งสายตามองมากเท่าไหร่แต่ความสงบจบลงหลังจากที่ตำหนักมู่เข้าร่วมดินแดนเข้าด้วยกันนอกจากนี้ตำหนักมู่ยังเป็นผู้สืบทอดของวังสวรรค์บรรพกาลซึ่งตอนแรกอาจยังปิดบังไว้ได้แต่เมื่อมีผู้คนจำนวนมากขึ้นในภูมิภาคทางเหนือรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ข้อมูลก็ถูกทงถุยถูกส่งต่อไปถึงสามขั้วอำนาจอันยิ่งใหญ่ วังสวรรค์บรรพกาลเคยเป็นเจ้าเหนือหัวของทวีปเทียนหลัวดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นดินแดนบ่มเพาะขุมพลังที่หาได้ยากในโลกยังไม่ต้องสงสัย หากพวกเขาได้รับมาก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากสาเหตุที่ตำหนักมู่สามารถขยายอิทธิพลได้อย่างรวดเร็วและดึงดูดจอมยุทธจำนวนมากก็เนื่องจากการมีอยู่ของวังสวรรค์บรรพกาลนั่นเอง ดังนั้นสำนักเมคาม่วงภูเขาเล่ยยิงและคฤหาสน์อินทรีทองจึงให้ความสนใจวังสวรรค์บรรพกาลและกำลังมองหาโอกาสที่จะกลืนตำหนักมู่และรับวังโบราณไปณตะวันตกเฉียงใต้ของจักรวรรดิเหนือที่ราบเปยอยู่ ชื่อเสียงของสถานที่แห่งนี้เลื่องลือในจักรวรรดิเหนือเนื่องจากที่ราบนี้เป็นจุดตัดระหว่างสำนักเมคาม่วงภูเขาเล่ยยิงและคฤหาสน์อินทรีทอง เป็นเพราะภูมิประเทศนี้ทำให้การประชุมของจักรวรรดิเหนือถูกจัดตั้งขึ้นที่นี่ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ที่ราบเปยอยู่คึกคักยิ่งนักโดยขั้วอำนาจเกือบแปดส่วนมารวมตัวกันคลื่นหลิงจำนวนมหาศาลทำให้ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยแสงความผันผวนของคลื่นหลิงทำให้ผู้มาเยือนที่นี่ครั้งแรกต้องตกตะลึงซึ่งรวมถึงมู่เฉินด้วยเช่นกัน มู่เฉินมองที่ราบอันกว้างใหญ่ก็รู้สึกได้ถึงการสั่นไหวของคลื่นหลิงมากมายราวกับดวงดาวบนท้องฟ้าในช่วงเวลาสั้นๆแม้กระทั่งเขายังไม่สามารถรับรู้ได้ทั้งหมด ข้าเกรงว่าจอมยุทธส่วนใหญ่ในจักรวรรดิเหนือคงมารวมตัวกันที่นี่หมดแล้วล่ะมู่เฉินถอนหายใจกับฉากตระการตานี้ การประชุมสภาจักรวรรดิเหนือเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับเจ้าเหนือหัวดังนั้นจึงไม่มีใครอยากพลาดงานนี้หรอกมั่นถัวหลัวบอกกล่าวด้านข้างมู่เฉินมู่เฉินพยักหน้าเขาสามารถรับรู้ได้ถึงเส้นแสงที่ทะยานมาจากทุกทิศทางก่อนจะเคลื่อนตัวลงสู่ที่ราบอันกว้างใหญ่ เห็นเครื่องหมายบนแขนจอมยุทธเหล่านั้นไหมเล่าทันใดนั้นมั่นถัวหลัวก็พูดขึ้นดวงตามู่เฉินหดลงก่อนจะพยักหน้าเขามองเห็นแทบทุกขั้วอำนาจที่มีเครื่องหมายเป็นเอกลักษณ์บนแขน ผ้าสีม่วงแปลว่าอยู่ใต้การปกครองของสำนักเมคาม่วงสีเทาคือภูเขาเล่ยยิงและสีทองคือคฤหาสน์อินทรีทอง เฉพาะคนที่มีผ้าพันแขนเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่ที่ราบเป่ยอยู่ได้มิฉะนั้นขั้วอำนาจใดๆที่ก้าวเข้ามาโดยไม่มีผ้าพันแขนก็หมายความว่าพวกเขาตั้งใจที่จะต่อสู้กับยักษ์ใหญ่ทั้งสามนี้ถึงเวลานั้นเกรงว่าเราจะไปต่อได้ยากมั่นถัวหลัวกล่าวช้าๆ อ๋อ พวกเขาจะขัดขวางพวกเราเหรอมู่เฉินหลี่ตาลง ตามกฎของจักรวรรดิเหนือหากขั้วอำนาจใหม่ตั้งใจจะแข่งขันกับทั้งสามเพื่อชิงอำนาจมีเพียงวิธีเดียวนั่นคือการต่อสู้จากขอบที่ราบเปยอยู่เข้าสู่ใจกลางหากสามารถยืนหยัดได้ที่ศูนย์กลางก็จะได้สิทธิ์การแข่งขันกับพวกเขา ในอดีตมีสองขั้วอำนาจทรงพลังที่ตั้งใจจะเป็นหนึ่งในผู้นำจักรวรรดิเหนือแต่พวกเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยเมื่อก้าวเข้าไปกลุ่มพวกเขาก็ได้สลายหายไปในที่สุด มู่เฉินตอบ ฟังดูโหดไปหน่อยแฮะ ในโลกนี้พลังคือผู้ตัดสินหากไม่มีพลังเพียงพอก็จะถูกกลืนกินถ้าคิดจะแย่มือไปกวน มั่นถัวหลัวมองไปที่มู่เฉินและถามว่า ดังนั้นเจ้าพร้อมหรือยังเล่าถ้าล้มเหลวสองขั้วอำนาจนั้นก็ถือเป็นตัวอย่างของพวกเรามู่เฉินยิ้มก่อนจะหันกลับไปมองภาพเงาหลายสิบคนทุกคนได้ติดตามเข้ามาที่นี่ก็คือจอมยุทธชั้นสูงของตำหนักมู่ซึ่งแต่ละคนอยู่ในระดับตี้จื้อจุนแล้วทั้งสิ้น ในเวลานี้จอมยุทธตำหนักมู่กำลังมองมาที่ประมุขด้วยสายตาอันร้อนแรงโดยไม่มีความหวาดกลัว ถ้าทุกคนเชื่อมั่นว่าข้าสามารถนำพาพวกเจ้าออกไปได้ ก็จงตามข้ามามู่เฉินยิ้มให้พรรคพวกเขาไม่ได้พูดคำปลุกขวัญใดๆเพียงโบกมือทะยานเข้าไปในที่ราบเปยอยู่หลิงสี่หลงเซียงและเจียงหลงติดตามโดยไม่ลังเลสำหรับคนอื่นๆจำนวนพวกเขาดูน้อยอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อเทียบกับคนนับไม่ถ้วนที่รวมตัวกันในที่ราบแห่งนี้แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดพวกเขารู้สึกมั่นใจมากเมื่อมองภาพเงาอ่อนเยาว์ที่เบื้องหน้าคลองสายตาจากนั้นแต่ละคนก็ทะยานติดตามออกไปเมื่อมั่นถัวหลัวเห็นฉากนี้รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าดูเหมือนว่ามู่เฉินจะประสบความสำเร็จในการเป็นเสาหลักของตำหนักมู่หากพวกเขาชนะในการต่อสู้ครั้งนี้จินตนาการได้ว่าตำแหน่งของเขาจะมั่นคงแค่ไหนในฐานะประมุขตำหนักมู่ รอยยิ้มคลี่ออกนางย่างกรายไปปรากฏตัวที่ด้านหลังมู่เฉินฟิวฟิว ร่างแสงหลายสิบร่างจากตำหนักมู่พุ่งไปที่ที่ราบเป่ยอยู่จังหวะที่เข้ามาสายตาแหลมคมก็รวมตัวกันจากโดยรอบฮ่าตำหนักมู่แห่งภูมิภาคทางเหนือจริงด้วยว่ะ พวกเขาจะเป็นคนโง่เขลาและกล้าหาญคิดจะบุกเข้าไปในที่ราบเป่ยอยู่ด้วยจำนวนคนเท่านั้นนะนะข้าพนันได้ว่าพวกเขาหมดแรงตายก่อนจะเข้าสู่ใจกลางที่ราบได้แน่นอน นั่นที่ด้านหน้าประมุขตำหนักมู่ใช่ไหมนั่น เขายังเด็กมากไปเลย ไม่น่าแปลกใจทำไมหยิ่งยโสเหลือเกิน ช่างน่าเสียดายที่หลังจากวันนี้ไปเขาคงจะเหลือแต่กองกระดูกบนที่ราบแห่งนี้แล้วละ เมื่อสมาชิกตำหนักมู่เข้าสู่ที่ราบเป่ยอยู่เสียงสนทนาก็ดังก้องสายตาเหล่านั้นเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยเห็นได้ชัดว่าไม่ได้ไว้หน้าตำหนักมู่มากนัก สุดท้ายเหตุการณ์เช่นนี้ก็เคยเกิดขึ้นในอดีตแต่ทุกคนที่ท้าทายศักดิ์ศรีของประมุขทั้งสามก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่ที่ราบเป่ยอยู่แห่งนี้การเดินทางท่ามกลางสายตามองไปด้วยความน่าสงสารชัดว่าต้องการความกล้าหาญมากจอมยุทธหลายคนของตำหนักมู่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ทำได้เพียงแค่ติดตามร่างเบื้องหน้าที่ไม่รีบร้อนไปอย่างใกล้ชิด มู่เฉินเดินนำหน้าด้วยท่าทางเรียบเฉยราวกับบ่อน้ำลึกแม้ว่าเสียงจะดังกระหึ่มมาจากรอบข้างแต่เขาก็ไม่ถูกรบกวนจากสิ่งเหล่านี้สายตาของเขาจ้องมองไปที่ใจกลางที่ราบเท่านั้นเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความผันผวนของคลื่นหลิงที่แผ่วเบาและลึกซึ้งสามสายคลื่นหลิงเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มธรรมดาจะเทียบได้ หยุดเดี๋ยวนี้ ขณะที่มู่เฉินมองลึกเข้าไปเสียงตะโกนเยือกเย็นดังขึ้นก่อนที่ร่างเงาหลายสิบร่างทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อขัดขวางหลายสิบร่างนั้นเปล่งความผันผวนรุนแรงพร้อมกับผ้าพันแขนสีม่วงปลิวไสวชัดว่าเป็นจอมยุทธจากขั้วอำนาจใต้การปกครองของสำนักเมคาสำนักเมคาม่วงทั้งสิ้นพวกเขาส่วนใหญ่อยู่ในระดับตี้จื้อจุนขั้นปลายโดยมีสองคนอยู่ในระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มชัดว่าความโกรธแค้นที่สำนักมา สำนักอีกสำนักเมคาม่วงที่มีต่อมู่เฉินทำให้เขารวบรวมจอมยุทธออกมาโจมตีทว่าท่าทางมู่เฉินก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากการกีดขวางรวมถึงความเร็วในการเดินหน้าด้วย ไอ้พวกคุณกระบอกบังอาจขวางนายน้อยของข้างั้นเหรอไสหัวไปซะหลงเซียงตะโกนอย่างเย็นชาก่อนที่ร่างจะทะยานออกไปราวกับสายฟ้าพร้อมกับพลังอันน่าทึ่งพุ่งเข้าหาศัตรูด้วยหมัดที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ แหมอวดดีจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มทั้งสองเกรี้ยวกราดเคลื่อนออกมาขัดขวางหลงเซียงฮึม แต่เมื่อเขาเคลื่อนไหวคลื่นหลิงที่ไร้ขอบเขตก็กวาดเข้ามาค่ายกลขนาดมหึมากางลงมาจากท้องฟ้าห่อหุ้มพวกเขาเอาไว้ทันใดนั้นคลื่นหลิงขนาดใหญ่ก็รวมตัวกันกลายเป็นพายุเฮอริเคนพัดเข้าใส่ทั้งสองโดยกักขังเอาไว้ภายใน ปัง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  สิบกว่าลมหายใจจอมยุทธสำนักเมคาม่วงที่ขวางทางก็ร่วงพรอกไปใบไม้ร่วงแต่ละคนได้รับบาดเจ็บสาหัสภายใต้หมัดของหลงเซียงมู่เฉินไม่ได้มองไปที่คนเหล่านั้นตั้งแต่เริ่มต้นเขายังคงเอามือไพล่หลังเดินไปข้างหน้าภายใต้สายตาตกตะลึงรอบด้านสายตาเขาจ้องจะไปที่ใจกลางอย่างไม่แยแสแม้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของทั้งสามสำนักจะรวมตัวกันที่นี่แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะขัดขวางเขา เว้นแต่ทั้งสามคนนั้นจะลงมือด้วยตนเองแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาต้องทำให้ตำหนักมู่พังงาดขึ้นเป็นผู้นำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อพรรคพวกที่ให้ความไว้วางใจหรือทรัพยากรมหาศาลในอนาคตเขาต้องได้รับตำแหน่งเจ้าเหนือหัวแห่งจักรวรรดิเหนือ ปัง ขณะที่บรรยากาศในที่ราบปั่นป่วนคือหลิงรุนแรงก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าร่างสิบกว่าร่างถูกพัดกระเด็นพร้อมกับกระอักเลือดออกมาร่วงหล่นลงสู่พื้น นั่นมันกลุ่มที่แปดแล้วมู่เฉินมองไปที่คนน่าสมเพชอย่างไม่แยแสนับตั้งแต่พวกเขาก้าวเข้าสู่ที่ราบนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แปดที่ขัดขวางเขาอันที่จริงแต่ละกลุ่มไม่ได้อ่อนแอทุกกลุ่มมีจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มแต่ไม่ว่าจะจู่โจมอย่างไรพวกเขาก็ไม่สามารถผ่านการป้องกันของหลงเซียงมั่นถัวหลัวหลิงซีและเจียงหลงได้สำหรับจอมยุทธคนอื่นๆของตำหนักมู่นอกจากกลุ่มของริวเทียนเต้าที่มีขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายคนอื่นๆก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอยู่ที่นี่เพื่อให้ครบจำนวนเท่านั้นส่วนตัวมู่เฉินก็ยังไม่ได้ออกกระบวนท่าใดๆแม้แต่ครั้งเดียวเห็นได้ชัดว่าการกีดขวางเหล่านั้นไม่เพียงพอสำหรับประมุขมู่ที่จะออกโรงด้วยตนเองแม่ ไอ้พวกมาแรงวันพวกนี้มั่นถัวหลัวกล่าวเสียงเย็นชานางเริ่มรำคาญคนพวกนี้แล้ว พวกมันมาเป็นระลอกพยายามทำให้เราหมดแรง ทันทีที่รัศมีของเราอ่อนกำลังลง คนที่จับตามองเหล่านั้นก็อาจจะพุ่งใส่เราหลิงซีกล่าวเบาๆงั้นก็ให้เข้ามาได้เลยแล้วมาดูกันว่าใครจะหัวเราะเป็นคนสุดท้ายหลงเซียงยิ้มหน้าขนลุกคือหลิงแปรปรวนอยู่รอบๆตัวเขาซึ่งบางครั้งก่อตัวเป็นภาพมังกรพรายปล่อยพลังอันน่ากลัวสั่นสะเทือนมิติออกมาเจียงหลงกอดอกศัตรูเหล่านี้ไม่ได้เข้าตาเขาสักคนเนื่องจากศัตรูที่เขาต่อสู้ในอดีตล้วนเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียนแม้ว่าจะเป็นเพราะกองทัพมังกรดำแต่ยังไงก็ทำให้มุมมองของเขากว้างขึ้น ตอนเนี้ยเราถือได้ว่าอยู่ในส่วนลึกของที่ราบเป่ยหยูไปแล้วคนเหล่านี้ก็เริ่มหวาดกลัวแล้วละมู่เฉินยิ้มอ่อนเขารู้สึกได้ว่าการกีดขวางเริ่มลดลงเห็นได้ชัดว่าหลังจากล้มเหลวมาแปดกลุ่มจอมยุทธเหล่านี้ก็เริ่มสูญเสียขวัญกำลังใจ ตรงไปที่ใจกลางกันเถอะมู่เฉินยิ้มเอามือไพล่หลังมองอย่างสบายใจราวกับไม่เห็นสายตาที่จ้องมองมาเลยทว่าโดยท่าทางไม่แยแสของมู่เฉินทำให้จอมยุทธที่นี่รู้สึกหวาดกลัวพวกเขาไม่กล้าหาญชาญชัยเหมือนเมื่อก่อนแล้วจากการปะทะกันหลายครั้งพวกเขาสามารถบอกได้ว่าแม้ความแข็งแกร่งโดยรวมของตำหนักมู่จะไม่ได้โดดเด่นแต่จอมยุทธชั้นแนวหน้าของพวกเขากลับทรงพลังเป็นอย่างมากจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มมีเพียงสี่คนแต่ไม่มีใครที่ปะทะได้ง่ายเลยแม้แต่ระดับเดียวกันกับพวกเขาก็นับว่าเป็นชนชั้นสูงตามการคาดการณ์อาจต้องใช้จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มอย่างน้อยแปดคนเพื่อหยุดยั้งทัพหน้าทั้งสี่เหล่านี้นอกจากนี้ยังไม่รวมประมุขตำหนักมู่ที่ลึกล้ำยากอย่างถึงแม้ว่ามู่เฉินจะมีขุมพลังเกือบจะบรรลุระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มแต่ก็ไม่มีใครโง่พวกเขาได้รับข่าวว่าประมุขอายุน้อยลึกลับคนนี้ทำให้ผู้อาวุโสสามคนของสำนักเมคาม่วงถูกลดขั้นจากจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนกลายเป็นขั้นต้นไปเลยทีเดียววิธีการดังกล่าวพูดได้ว่าผิดแผกยิ่งหนัก สุดท้ายตำหนักมู่ใช้ได้นะเนี่ย พวกเขามีความสามารถจริง มิน่าเล่าถึงกล้ามาชิงตำแหน่งเจ้าเหนือหัว แต่ด่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาไม่ใช่คนเหล่านั้น แต่เป็นประมุขทั้งสามที่อยู่ใจกลางที่ราบเปยอยู่ ใช่ใช่ทั้งสามเป็นจอมยุทธที่ได้ผลระดับสัมผัสกับระดับเทียนจื้อจุนไปแล้ว พลังพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธของพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มธรรมดาจะเทียบได้ บางทีสายตาของพวกเขาการต่อสู้ที่นี่เป็นเพียงการละเล่นเท่านั้นแหละ เฮ้อสุดท้ายแล้วก็น่าเสียดายที่สุดท้ายตำหนักมู่ก็ต้องล้มเหลว จอมยุทธหลายคนพูดคุยกันขณะที่พวกเขามองฝ่ายที่บุกรุกเข้ามา แม้ว่าตำหนักมู่จะสามารถล้มคนแปดกลุ่มลงได้ แต่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จ นั่นเป็นเพราะรากฐานของประมุขทั้งสามแห่งจักรวรรดิเหนือแข็งแกร่งเกินไป ฟิว สมาชิกตำหนักมู่เดินทางผ่านไปแม้ว่าจะไม่เร็วมาก แต่สิ่งกีดขวางทางของพวกเขาก็ต้องถอยกลับไปเหมือนกระแสน้ำลง พวกเขาตระหนักได้ถึงช่องว่างระหว่างกันหลังจากได้เห็นความแข็งแกร่งของตำหนักมู่ ดังนั้นถ้าพวกเขาเสนอหน้าออกไปก็คงจบเห่เหมือนพวกที่โชคร้ายในก่อนหน้าแน่ ดังนั้นสมาชิกตำหนักมู่จึงไปถึงใจกลางได้อย่างง่ายดาย โดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆอีก เมื่อเข้ามาถึงที่นี่ มู่เฉินสัมผัสได้ว่าแม้คนจะลดลง แต่คุณภาพกลับเพิ่มขึ้น เห็นได้ชัดว่าใครก็ตามที่อยู่ที่นี่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในจักรวรรดิเหนือ ดังนั้นพวกเขาจึงมีพลังแข็งแกร่งขึ้นตามธรรมชาติทว่าท่าทางของมู่เฉินก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะอีกฝ่ายแข็งแกร่งขึ้น เขาพาทุกคนตัดผ่านเข้าไปราวกับใบมีดคมกรีด แต่น่าแปลกที่ไม่มีใครเคลื่อนไหวขัดขวางปล่อยให้พวกเขาผ่านไป เมื่อมั่นถัวหลัวเห็นภาพนี้ นางก็ไม่ได้มีความสุข คิ้วขมวดแน่น เพราะนางรู้สึกได้ว่าคนเหล่านั้นกำลังมองมาพวกนางด้วยสายตาเยาะเย้ยราวกับว่าจะมีละครดีๆรอพวกเขาอยู่ มั่นถัวหลัวมองไปทางมู่เฉินทว่าเขายังไม่มีอาการใดๆ เอามือไพล่หลังเดินต่อไปข้างหน้า ดังนั้นนางจึงไม่พูดให้มากความรีบเดินตามเข้าไป หลังจากเดินไปพักหนึ่ง จอมยุทธโดยรอบก็เริ่มล่าถอยเผยให้เห็นพื้นดินโล่งเตียน ที่มีคนเก้าคนมองมาที่พวกเขาอย่างเย็นชา ทั้งเก้าปล่อยความผันผวนของคลื่นหลิงทรงพลังที่ทำให้มิติสั่นสะเทือน ทั้งเก้าคนนั้นเป็นจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มชั้นยอด กระทั่งในหมู่จอมยุทธชั้นสูง ช่างน่ากลัวอย่างแท้จริงกับรูปแบบการรวมตัวที่นี่ เมื่อมั่นถัวหลัว หลิงซี หลงเซียงและเจียงหลง ทั้งเก้าคนนั้นเห็นได้เห็นทั้งเก้าคนนั้นท่าทางพวกเขาก็เปลี่ยนไปเป็นจริงจัง เห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่พวยพุ่งเข้ามา พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญของสำนักเมคาม่วง ภูเขาเล่ยยิง และคฤหาสน์อินทรีทอง ดูเหมือนว่าในที่สุดพวกเขาก็อดกลั้นไม่ได้ ที่จะผนึกกำลังเพื่อหยุดพวกเราที่นี่แล้ว มั่นถัวหลัวกล่าวเสียงเคร่งขรึม ผู้ที่ขัดขวางพวกเขาก่อนหน้าคือสมาชิกจากขุมกำลังภายใต้ขั้วอำนาจทั้งสามทว่าตอนนี้กลับเป็นผู้เชี่ยวชาญในสำนักเหล่านั้นปรากฏตัว มู่เฉินกวาดสายตามองไปก็พบว่าเป็นไปตามที่มั่นถัวหลัวพูดจริงๆ ในบรรดาทั้งเก้ามีผ้าพันสีม่วง สีเทา สีทองอย่างละสามคน คนเหล่านี้แข็งแกร่งที่สุดในสามสำนัก นอกเหนือจากผู้นำของพวกเขา มั่นถัวหลัวอธิบายด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มู่เฉินพยักหน้าเบาๆ แต่การแสดงออกก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ตำหนักมู่กระจ้อยร้อยคิดจะปกครองจักรวรรดิเหนือเหรอล้นหาที่ตายเมื่อพวกเขาก้าวเข้ามาจอมยุทธทั้งเก้าก็สาดสายตาตะโกนออกมาอย่างเย็นชา ไสหัวพวกแกออกจากที่ราบเปยอยู่และส่งมอบวังสวรรค์บรรพกาลมาซะ มิฉะนั้นพรุ่งนี้ตำหนักมู่จะถูกร้างบางแทนเสียงของพวกเขาดังสะท้อนระหว่างฟ้าดินดึงดูดความสนใจจากขั้วอำนาจอื่นๆเมื่อพวกเขาเห็นทั้งเก้าคนขวางทางไว้ได้แต่แอบเดาะรินพวกเขาบอกได้เลยว่าทั้งเก้าคนนั้นรองลงมาจากผู้นำทั้งสามเท่านั้นดูเหมือนว่าก้าวเดินของตำหนักมู่จะหยุดอยู่ที่นี่แล้ว อวดดีหลงเซียงยิ้มเย็นชาขณะที่มองไปที่ทั้งเก้าด้วยสายตาอำมหิตเสียงคำรามของมังกรพรายดังก้องอยู่รอบตัวไอสังหารเข่นฆ่าหนาแน่นกระพริบอยู่ในดวงตาขณะที่หลิงซีเคลื่อนไหวสัญลักษณ์หลิงยิ่งนับไม่ถ้วนก็แร่นแปรปราบส่วนมั่นถัวหลัวคว้าแส้สีดำที่เต็มไปด้วยหนามแหลมออกมาเจียงหลงเร้าคลื่นหลิงทรงพลังเต็มกำลังชัดว่าแต่ละคนเข้าสู่สภาพพร้อมรบแต่เมื่อพวกเขากำลังจะโผทะยานออกไปมู่เฉินก็โบกมือเบาๆ ครั้งนี้ ให้ข้าจัดการเองเถอะจอมยุทธทั้งเก้าไม่ได้อ่อนแอพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกับมั่นถัวหลัวและคนอื่นๆบวกกับความได้เปรียบเรื่องจำนวนแล้วแม้แต่พวกมั่นถัวหลัวยังไม่ได้เปรียบมากนักนอกจากนี้การขัดขวางมากมายระหว่างทางก็ค่อยๆปลุกจิตสังหารในใจของมู่เฉินดูเหมือนว่าขั้วอำนาจทั้งสามตั้งใจจะลบตำหนักมู่ออกจากโลกเลยทีเดียวในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องไว้หน้าใครท่าทางของมู่เฉินสงบนิ่งก็จะก้าวออกไปโดยไม่มีความผันผวนใดๆเขาย่างเท้าไปหาทั้งเก้าคน เฮ้ยยโสนักเมื่อจอมยุทธทั้งเก้าเห็นว่ามู่เฉินกล้าเข้ามาหาพวกเขาตามลำพังดวงตาพวกเขาก็สาดประกายเย็นชาก่อนจะเอ่ยเยาะเย้ย ถ้าแกยังไม่ย้ายก้นออกไปในสามอึดใจที่ราเปยอยู่จะเป็นหลุมฝังศพของแก ทว่ามู่เฉินไม่คิดจะตอบสนองกับสิ่งนี้ฝ่าเท้ายังคงก้าวเดินต่อไป รนหาที่ตายเมื่อเห็นว่าคำพูดของพวกตนนั้นถูกเพิกเฉยความโกรธก็เพิ่มขึ้นในหัวใจของจอมยุทธทั้งเก้า ในเมื่อแกเรียกร้องความตายพวกข้าจะทำตามความปรารถนาให้เองจอมยุทธสองคนไม่สามารถข่มใจเอาไว้ได้พวกเขาแผดเสียงคำรามแฝงการกลั้วหัวเราะฝ่าเท้ากระทืบลงส่งแรงไปล่างพุ่งเข้าไปหามู่เฉินพร้อมกับคลื่นหลิงอันทรงพลังตูม หมัดทรงพลังสองหมัดพุ่งออกมาซัดลงบนร่างกายของมู่เฉินพื้นดินสั่นสะเทือนมิติแปรปรวนทว่ามู่เฉินยังคงนิ่งไม่ไหวติงพร้อมกับแสงหลิงแพล่นพล่านอยู่บนร่างกายการโจมตีที่ดุร้ายจากจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มสองคนไม่สามารถสร้างความเสียหายกับเขาได้เลยใบหน้าของจอมยุทธทั้งสองเปลี่ยนไปกระทันหันจังหวะเดียวกันร่างเงาของมู่เฉินก็ปรากฏขึ้นบนหน้าพวกเขาพร้อมกับเกลียวแสงระเบิดออกจากเจดีย์พุทธะในในตาเขายื่นมือออกมาตบลงไปเบาๆด้วยสีหน้านิ่งเฉยฝ่ามือแหวกผ่านมิติซัดลงบนศีรษะของจอมยุทธคนหนึ่งส่วนอีกคนก็มือกระแทกที่หน้าอกของอีกคนมวลลมฝ่ามือราวกับสายลมพัดผ่านมาเบาช่างนุ่มนวลยิ่งนักร่างของผู้เฉินนั้นเคลื่อนผ่านจอมยุทธทั้งสองไปอย่างง่ายดายขณะที่ปัดมือเบาๆปังปัง ที่เบื้องหลังคนหนึ่งหัวระเบิดกระจุยเลือดสดสาดกระเซ็นส่วนอีกคนหนึ่งหน้าอกยุบลงเลือดและเนื้อพุ่งออกไปจากด้านหลัง เงียบกริบ ความวุ่นวายของที่นี่เงียบกริบลงผู้คนนับไปถ้วนเบิกตากว้างความกลัวสุดขีดฉายอยู่บนใบหน้าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มสองคนไม่สามารถทนรับได้แม้แต่กระบวนท่าเดียวของมู่เฉินถูกสังหารเรียบร้อยยิ่งไปกว่านั้นความเด็ดขาดและความโหดเหี้ยมของมู่เฉินก็ทำให้จิตใจของพวกเขาสั่นสะท้านไปหมดสายตานับไปถ้วนเลื่อนมองไปที่มู่เฉินที่ยังคงสงบนิ่งด้วยความกลัวพวกเขานิ่งเฉยราวกับว่าเมื่อครู่เพียงแค่ตบแมลงวันไปสองตัวในที่สุดพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าร่างเงาอ่อนเยาว์คนนี้ลึกล้ำและไม่อาจหยั่งรู้ได้ขนาดไหนความแข็งแกร่งของเขาเกินขอบเขตระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มไปแล้ว ภายใต้สายตาหวาดผวานับไม่ถ้วนมู่เฉินเงยหน้าขึ้นมองไปที่จอมยุทธทั้งเจ็ดที่กำลังตกตะลึงพร้อมกับเสียงสะท้อนด้วยไอเยือกเย็น พวกเจ้า เข้ามาพร้อมกันเลย เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบหกเรียบร้อยแล้วละครับโอ้โหดูเดือดเลือดพล่านเออโหดอย่างนี้สิค่อยมันหน่อยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Get ready for verse two, Electric Boogaloo.